ซ่อนหา เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย <laughs> เอาหรือยัง เอาหรือยัง ฉันจะหาแล้วนะ <laughs> เจอคนแรกแล้ว ป้องเจมส์เจอได้ไงเนี่ย ก็นายซ่อนตรงนี้ทุกที่ หันเปลี่ยนหัดเปลี่ยนที่บ้างเซ ก็มีอยู่ที่เดียว แซม แกวแกว <coughs> นายซ่อนอยู่ไหนน่ะ ฉันหาไม่เจอแล้ว ฉันยอมแพ้ แซมออกมาได้แล้ว แกวแกว หาจนทั่วแล้วนะ ไม่เห็นเจอเลย จาก โอ้ยหิวข้าวแล้ว แซมคง กลับบ้านไปแล้วมั้ง ใช่ใช่เจ้านั่นขี้กลัวจะตาย <laughs> พรุ่งนี้ไปโรงเรียนล่ะ โดดแน่ งั้นเรากลับกันเถอะ เห็นด้วยเห็นด้วย สงสัยคงหาอยู่แน่เลย ไม่มีใครซ่อนเก่งเท่าฉันแล้ว สวบ จี เฮ้ๆนายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่นี่ เออ เสียง แกว ว้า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  ชาวบ้านแจ้งว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า จากป่าตำรวจเข้าตรวจสอบพบศพนักเรียนชายชั้นป สาม ของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นนะ เห็นว่าพ่อแม่เป็นลมเลยนี่ ว่าแต่เขาไปทำอะไรคนเดียวในป่านั่นนะ กึก ผมกับเจมส์ได้แต่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เราสองคนสัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่อง ทิ้งแซมไว้ในป่า ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายคนนั้นเข้าไปในป่าตามลำพัง เพราะเหตุใดคดีนี้ จึงยังเป็นคดีปริศนาต่อไป ยี่สิบปีผ่านไป ฉัน ฉันมาช้าไปหน่อย ขอโทษนะเพื่อน พ่อพูดถึงลุงตลอด ลุงเข้าใจ ก่อนเสียพ่อป่วยหนักครับ ก่อนตายพ่อเอาแต่พูดว่า อย่าเข้าไปในป่านั้นเป็นอันขาด ผมได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ว้าว ต้นไม้ต้นใหญ่จังเลย ตอนเด็กๆพ่อก็มาเล่นที่นี่หรอ อากาศดีจังเลยครับ ป่าที่นี่ไม่เปลี่ยนไปเลย ต้นไม้นี่ก็ยังอยู่ แต่เพื่อนๆสมัยเด็กกลับจากไปหมด ทำไม ไม่ตามหาฉัน ลูกพูดอะไรนะ่ะ ทำไมเสเสียลูก ฉันรอพวกแกตั้งนาน ทำไมถึงทิ้งฉันไป ฟู ฟุบ แซม ตอนนี้ตาฉันหาย ไม่ไม่ หนึ่ง สอง ไม่ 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 เอาหรือยัง เอาหรือยัง อ้า เอาแล้วนะ ฉันจะหาแล้วนะ สันสัน ว้าว แวบอยู่ไหนนะ จับได้แล้วอ้า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไม่นะ ขอร้องล่ะหยุดสักทีพอได้แล้ว ซ่อนอยู่ที่ไหนนะ ปัง อยู่ไหนนะ โอ้ย โอ้ยผ่า จับได้แล้ว อ้า อ้าบุบ อ้า ฆาตกรทำไมครับ ฮะ นี่เราฝันไปใช่ไหมเนี่ย ว่าแต่ ทำไมนายไม่ตามหาฉัน สิ สิ จบแล้วนะคะ บาย